สวัสดีครับแสงรักษา Channel ช่องที่จะนำความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงปลูกพืชเลี้ยงสัตว์นะครับเนาะ การเกษตร ถ้าชอบคลิปก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะฝากติดตามนำแหน่ ครับผมมื้อนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง สี่หัวข้อสำคัญนะครับเนาะ สี่สิ่งสำคัญ สำหรับมือใหม่นะครับเนาะมือใหม่ที่คิดอยากสิเลี้ยงวัวนะครับเนาะ เราต้องมีหยังแหน่ อ่าข้อที่หนึ่งกันเลยนะครับเนาะ นะครับเนาะ ทุนนี่ก็สำคัญนะครับเนาะทุนเราจะแบ่งเป็นสามข้อย่อยนะครับเนาะ สามข้อย่อยนะครับทุน หนึ่งคือทุนในการซื้อพ่อพันธุ์ซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับเนาะ ทุนในการซื้องัวเข้าคอกนะครับบอกง่ายๆเนาะ สองคือทุนในการทำโรงเรือนนะครับเนาะ ทุนในการทำโรงเรือน ก็เรือนก็คือ ก็มีหลายๆช่องนะครับใน YouTube ครับ ก็เข้าไปหาศึกษาเอานะครับเนาะว่าเฮ็ดโรงเรือนจั่งใดราคาเท่าใด งบประมาณเท่าใดนะครับเนาะ ก็เรายังบ่มีทุนหลายก็เอาเป็นคอกไม้โรงไม้ไปก่อนนะครับเนาะ ก็เป็นเป็นการประหยัดต้นทุนไปในระยะแรกนะครับเนาะ หรือบางคนอาจจะมีทุนแล้วก็เฮ็ดเหล็กเฮ็ดมาตรฐานไปเลยก็ดีครับใช้ได้หลายปีก็บ่ต้องมาเฮ็ดใหม่ ครับสี่ปีห้าปีครับทุนสำรองนะครับเนาะ ทุนสำรองก็คือ อ่า ทุนในการบริหารจัดการในคอกในฟาร์มของเรานะครับเนาะบ่ว่าสิเป็นค่ายา ค่ายาถ่ายพยาธิยา บำรุง นี่ก้อนแร่ สิ่งที่จำเป็นต้องมีนะครับเนาะหญ้า เราอาจสิบ่มีหญ้าจั่งซี้ครับอาจจะได้ซื้อ อ่าต้นพันธุ์ต้นพันธุ์หญ้ามาปลูกจั่งซี้ครับ อ่าก็บ่แพงนะครับต้นพันธุ์หญ้าบาทสองบาทนี่ครับ ก็ อ่าฟางนะครับเนาะฟางฟางก็จำเป็นนะครับเนาะ อ่าอิหยังอีกอะต้นทุนในการผสมเทียมนะครับ ผสมโตก็ต้องใช้หากเกิดเราบ่มีพ่อพันธุ์จั่งซี้ครับ เราซื้อแต่ไอ้วัวแม่วัวสาวมาจั่งซี้ครับ มันจำเป็นต้องมีค่าผสมค่า สมบ่ว่าสิเป็นสมหรือสมโต ก็ค่าใช้จ่ายครับคือกันครับเนาะ ก็ราคาแตกต่างกันไปนะครับแล้วก็แล้วแต่ ท่านสิตัดสินใจว่าอันใดมัน ใกล้เรา อ่าค่าใช้จ่ายบ่หลาย ก็เป็นการประหยัดเราไปในตัวนะครับเนาะบ่ว่าจะเป็นโตหรือเทียมนะครับเนาะ อาจจะความ ไอ้ ถนัดของเรานะครับเนาะความ เรา ครับผม ต่อไปก็เป็น ที่สองนะครับเนาะ ความรู้นะครับเนาะความรู้หัวข้อที่สองความรู้จำเป็นเป็นหยังต้องมีความรู้ต้องไปเรียนบ่ครับบ่แม่นนะครับเนาะ ความรู้ก็คือ ความรู้ เกี่ยวกับ อ่าสิ่งที่เราสนใจสิ่งที่เราเฮ็ดนี่ครับสำคัญนะครับเนาะเพราะว่าเป็นการรู้ คือเพิ่นกล่าวไว้ว่าลบรู้ เขารู้เราครับชนะ ลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งจั่งซี้ครับ ครับเป็นการศึกษา ครับซุมื้อนี้ก็มีหลายๆช่องนะครับเนาะที่มาทำเกี่ยวกับเรื่องงัวเรื่องหยังนี่หลายนะครับเนาะเราเอาไปศึกษาเอาใน YouTube นะครับเนาะเพราะว่าสิเป็น ช่องดีๆหลายๆช่องนะครับแนะนำทุกอย่างครับเกี่ยวกับงัว ว่างัว เป็นหยังคือจ่อยให้กิน อาหารกินหญ้าครบทุกอย่างคือจ่อยครับ อ่างัวเป็นสัตว์ยามใดผสมจั่งใด จับสัตว์จั่งใด ครับโอ้หลายๆอย่างนะครับเนาะการศึกษา การเลือกซื้องัวเราจะไปซื้อตลาดนี่ครับซื้อจั่งใดเบิ่งจั่งใดว่างัวมีตำหนิบ่ หรือว่า งัวหมันจั่งซี้นะครับเนาะ ก็ศึกษาความรู้ไว้ก่อนนะครับเนาะเราไปเราจั่งสิบ่ถูกหลอกถูกต้มถูกตั๋ว นายฮ้อยอาจสิเป็นนายฮ้อยดีๆก็มีนะครับเด้อบ่ได้ว่าให้เพิ่นนะครับเด้ออันนี้แต่บางนายฮ้อยเพิ่นอาจสิบอกว่าบอกบ่เบิดจั่งซี้นะครับเนาะอาจสิบอกเป็นอย่างสองอย่างไปจั่งซี้ เราอาจสิ เฮ็ดให้เราเสียเวลาเสียเงิน อ่าเสียเวลาเสียเวลาหยังเพราะว่าเราเอาบางโทได้เป็นงัวหมันมาจั่งซี้ครับเพิ่นบอกว่าท้องอ่อนๆนะครับเนาะ มันก็ มาฮอดเราแล้วก็เป็นงัวหมันจั่งซี้สมจั่งใดก็บ่ติดบ่ท้องบ่คลอดจักเทื่อว่าซั้นว่าเถาะเก้าเดือนสิบเดือนแล้วเสียเวลาไปครับเป็นสิบเดือนเป็นปีจั่งซี้ครับ ครับเสียเวลา อ่า เสียเงินเสียความรู้สึกเราหลายๆอย่างนะครับเนาะอาจสิเฮ็ดให้เราท้อ ในระยะแรกนะครับเนาะจำเป็นก็ต้องเราจำเป็นต้องมี อ่าสิไปซื้อไปหยังก็ต้องมีผู้ ที่มีความรู้นิดนึงไปนำเรานะครับเนาะเบิ่งงัวเป็น เพิ่นแนะนำเราจั่งซี้เราสิบ่ได้พลาดนะครับเนาะ เสียหยังเราครับอาจสิมาซื้อมาจักห้าหมื่นหกหมื่นตัวหนึ่ง อาจสิเป็นงัวหมันจั่งซี้ครับไปต่อบ่ได้เฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้ครับต้องขายเป็นงัวเนื้อไปจั่งซี้ครับอาจสิได้จักสามหมื่นสี่หมื่นจั่งซี้ครับอาจสิเสียความรู้สึกเราเนาะเสียหลายช่องนะครับเนาะมีแนะนำครับ ก็อ่าสิเอ่ย ช่องช่องหนึ่งนะครับเนาะเพิ่นก็เว้าละเอียดนะครับในเรื่อง อ่าการเลี้ยงงัวเนี่ยครับซุอย่างครับเพิ่นเฮ็ดอ่าช่องไปนาฟาร์มนะครับเด้อให้พี่น้องไป อ่าติดตามเพิ่นเอานะครับเนาะว่าเพิ่น ว่าจั่งใดแหน่ ในการเลี้ยงงัวของเพิ่นครับเพิ่นก็มีความรู้หลากหลายนะครับเนาะ ว่าการผสมเทียมการ วัวแก้ปัญหาวัวนะครับเนาะวัวบ่กินหญ้าวัวบ่กินฟางปลูกหญ้าหยัง ให้งัวจั่งสิได้งัวจักโตกินหญ้าจัก อ่า งัวไร่หนึ่งไอ้หญ้าไร่หนึ่งกิน เลี้ยงงัวได้จักโต งัวบ่ลูกทะลักเฮ็ดจั่งใด งัวผสมบ่ติดเฮ็ดจั่งใด งัว ซึมงัวป่วยงัวเป็นไข้นี่เราเบิ่งจั่งใดนะครับ อ่าใส่อ่าการผสมจั่งซี้โอ้หลายอย่างครับคอกในคอกเพิ่นในในช่องเพิ่นนะครับเด้อไปติดตามเอา ครับ ก็ เป็นการ รู้เขารู้เรานะครับเนาะเรามีความรู้เราสิไป เขาจั่งสิตั๋วเราบ่ได้นะครับในฮ้อยในหยังก็สิไปนะครับเนาะ คอกนะครับเนาะ คอกนี่ก็จำเป็นนะครับเนาะในการเฮ็ดคอก โรงเรือนคอกหรือคอกหรือโรงเรือนนี่ครับก็ เอ่อมันสิมี มีความจำเป็นในการอ่าข้อดีของมันก็คือทำความสะอาดง่ายนะครับเนาะ ทำความสะอาดง่ายเราก็สิ ขี้มันก็สิบ่กระจายไปทางอื่นนะครับเนาะก็สิอยู่ในคอกนั้นเราก็สิเก็บทำความสะอาดไว้ข้างนอกตักออกไป ให้มันถูกได้เป็นที่ที่ของมันเป็นกองนะครับ ครับ ป้องกันฝนป้องกันแดดจั่งซี้นะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นงัวสัตว์ที่ขี้ตกใจนะครับเนาะนิดนึง ก็บางเทื่อถูกฝนถูกหยังก็ฟ้าร้องจั่งซี้ก็ งัวตกใจงัวแล่นงัวหยังได้ครับก็อาจจะมีคอกไว้ก็ดีดีนะครับเนาะก็สิ ให้มันคุ้มฟ้าคุ้มฝนได้นะครับเนาะคุ้มกันแดดได้ใหญ่ๆนิดนึงนะครับเนาะ เอ่อก็พื้นที่ มีช่องช่องหนึ่งนะครับเนาะเพิ่นแนะนำในการทำคอกอยู่ก็ก็สิบ่เอ่ยถึงเพิ่นดอกเพิ่นเป็นเอ่อ อิหยังล่ะ หมอนะครับเพิ่นเป็นหมอผสมเทียมพร้อม <coughs> คอกเพิ่นก็ก็สิแนะนำพ่อพี่น้องกันหน่อยหนึ่งนะครับเนาะบ่เอาหลาย ก็ การเฮ็ดคอกนะครับเนาะเราเฮ็ดหันหน้าไปทาง หันหน้าหันหลังไปทางทิศตะวันออกตะวันตกก็ได้นะครับเนาะสองทาง คือเป็นหยังคือเฮ็ดจั่งซี้นะครับเนาะเพราะว่า อ่าแดดมันสิส่องนะครับเนาะฆ่าเชื้อโรค เพราะว่าขี้กับเยี่ยวงัวนี่ครับมันก็สิเฮ็ดให้เกิดความชื้นนะครับในคอกของเรา ถ้ามีแดดมาส่องยามมื้อเช้ายามมื้อแลงก็สิเป็นการฆ่าเชื้อโรคครับก็สิบ่เฮ็ดให้ เชื้อโรคไอ้ มาติดงัวเราครับก็สิงัวเราสิบ่ป่วยบ่หยังก็สิเป็นการจัดการอ่าพวกความสะอาดตรงนี้สิได้ง่ายเนาะครับเนาะก็สิแห้งสิหยัง <coughs> ก็ ก็แนะนำนิดนึงนะครับเนาะ อ่าการเฮ็ดคอกก็สิเฮ็ดพื้นที่ให้พ้นจากชายคามาให้เหลือให้พื้นที่ให้งัวได้ย่างนะครับเนาะเพิ่นว่าเพิ่นแนะนำมาครับผมก็ไป ชมในช่องเพิ่นนั่นแหละเพิ่นว่าเฮ็ด เหลือไว้จักห้าเมตรสิบเมตรจั่งซี้ครับพื้นที่ระยะยาวให้งัวได้ย่างทางหน้าคอกครับให้พ้นชายคาออกมานะครับเนาะ ตีรั้วออกมาให้ทางนอกเพราะว่าแม่นหยังครับเฮ็ดให้งัวบ่เราบ่เครียด ครับในบางเทื่อ เอ่อเราอาจมื้อนี้อาจสิบ่มีเวลานะครับอาจสิบ่ได้อยู่จั่งซี้ครับก็สิขังคอกเอาหญ้าเอาหยังไว้ให้กินก็สิให้งัวเดินในคอกนั้นก็สิก็เป็นการ บ่เฮ็ดให้งัวเราบ่เครียดก็สิบ่ ป่วยบ่หยังบ่ดุร้ายนะครับเนาะสิบ่ซนบ่หยังเราก็สิคุ้นสิหยังไปก็เป็นการดีนะครับเนาะ ครับ <coughs> เอ่อข้อที่สี่นะครับเนาะ แปลงหญ้านะครับเนาะแปลงหญ้าก็สำคัญนะครับเนาะ บางคนว่าแปลงหญ้าบ่สำคัญนะครับสำคัญนะครับแปลงหญ้านี่ อ่าการมีหญ้าก็ดีนะครับเนาะในเรื่อง เอ่อเราบ่จำเป็นต้องไปหาหญ้าในเอ่อสถานที่ต่างๆนะครับในในในนอกนานอกบ้านเราจั่งซี้ครับ เอ่อเป็นหยัง ก็มีหญ้าก็ดีคือ ก็ลดความเสี่ยงเนาะครับเนาะบางทีเราไปเอาหญ้ามา ในสถานที่ต่างๆครับอ่ามีการใช้ยาฆ่าแมลงยาหยังในไร่ในนาเรานั่นครับ ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงมันสะสมอยู่ในดินฝนตกลงมา ฝนตกลงมาน้ำมันซัดเอาพวกนั้นมารวมมาอยู่ในสะสมอยู่ในหญ้าที่เราจะไปเกี่ยวมาให้งัวเรา ครับก็เกิดให้งัวเราเกิดอันตรายได้ครับเกี่ยวหญ้ามาให้งัว อาจสิงัวเราตายได้หรืออาจสิเจ็บป่วยสะสมในร่างกายงัวเรา อาจสิบ่ส่งผลบ่ให้เจริญเติบโตบ่ดีจั่งซี้ครับ อ่าแปลงหญ้าก็สำคัญในหน้าแล้งหน้าฝนก็สำคัญนะครับเนาะหน้าแล้งก็สิเป็นมีการขาดแคลนหญ้านะครับเนาะเพราะว่าหน้าแล้งมัน หญ้ามันบ่ค่อยโปร่งบ่ค่อยหยังบ่งามครับเราก็สิปลูกหญ้าไว้จักพื้นที่หนึ่งเพื่อเป็นการ สำรองหญ้าให้งัวนะครับเนาะครับ เกิดกินยามมื้อเช้าแล้วยามมื้อแลงก็มีบ่ายๆมาก็ให้หญ้าที่เราปลูกไว้ จักหอบจักกำจั่งซี้ครับเพื่อเพิ่ม สารอาหารมาไว้ง่ายนะครับหญ้าก็มีหลายอย่างนะครับมีหลายหญ้า หญ้า สิแนะนำครับสักสองสามหญ้าครับเป็นตัวอย่างนะครับเนาะ อาจจะมีหญ้าเนเปีย เนเปียหนึ่งเนเปีย สองหวานอิสราเอล หวานอิสราเอล สาม แพงโกล่า เอ่อมีอย่างอีกมีเอ่อกินนี่กินนี่ลูซี่ครับผม ก็ไปหาเบิ่งเอานะครับรายละเอียดว่าหญ้าหยังเหมาะสมกับพื้นที่ของเรา อ่าหญ้าหยังให้งัวเรามันโปรตีนเท่าใดเท่าใดเท่าใดจั่งซี้ครับไปเบิ่งเอานะครับเนาะหญ้าหยังให้ผลผลิตหลายในพื้นที่หนึ่งไร่จั่งซี้ครับก็เกิดงัวเราหลายอาจสิบ่พอจั่งซี้ครับปลูกหญ้าหยังจั่งสิพอนะครับในที่พื้นที่เราบ่หลายแต่มีงัวห้าหกเจ็ดตัวจั่งซี้ครับ อ่ามันสิบ่พอใน การ เลี้ยงจั่งซี้ครับไปหาเบิ่งเอานะการเลี้ยงวัวก็มีปัจจัยสิ่งสำคัญนะครับสี่ข้อ ก็ที่เว้ามานี่แหละครับมี ทุน ทุนมีความรู้ มีคอก แล้วก็มี แปลงหญ้าครับผม ก็ฝากไว้นะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องมือใหม่ อยากเลี้ยงวัวเลี้ยงหยังก็เป็น แนวทางนะครับเนาะแนวทางนำไป คิดนำไปใช้ได้นะครับเนาะก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามครับสวัสดีครับ